สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะจ้า น้องมายางเหล่นค่ะมาเนี่ยไม่ยางใส่ละลูกมันจะสิยางได้ไปยางทางไปไปไปยางเพิ่นอยากมายางรอเอารอเอา
ย่างนำทาง มาเหยียบดิน
ไม่เหยียบดิน
มื้อนี้หนูมาเหยียบดินเบิ่ง
สิถอดเกลือพยางให้เธออยู่
ย่างไปทางพุ่นหนู
ไม่พี่ลูกมาควักเอาปะอ้วนได้ยัง
โอ้ยไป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 
มา
บ่กล้าย่างผู้เดียวเดะ
ส้มผูได้ลูกเนี่ยแดดคักหมองย่างเพิ่นก็ได้
อืมนี่นี่ย่างขึ้นมาห่มนี่มาขึ้นนอนได้บ่น้อบืนนอนขึ้นมาได้บ่น้อ
พอลูกไปไปลูกขึ้นลูกย่างย่าง
บักชมพู่เน่า
มันกินบ่ได้ลูกมันกินบ่ได้มันหนาวอย่าได้บ่ส้มผูได้ป่ะเนี่ยไปไปย่างไปหาลูกหาลูกมาเร็ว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 มันเอาบ่ได้มันเอาบ่แล้วลูก
อยู่เทิงต้นมันเอาได้บ่
โอ้อยากได้บักส้มพูคนอยากได้บักส้มพูเอาหยังหน่อยนะลิตาหนอ
ต่อยเอาได้บ่พุ่นบักชมพู่เต็มต้นอยู่พุ่นแต่ว่าน้องถือมันสิอันนั้น
เนียนบ่
พุ่นจ้าเพิ่นสิแหน
เพิ่นใส่ถือนะเอฟ
เพิ่นแหนเพิ่นก็สิคาคอหนูบ่เพิ่นเคยบ่เอา
มันเอาบ่ได้ลูกมันไม่แนวต่อยมันนี่บอกสูงน้ำพุ่นพุ่นเอาเดี๋ยวมันอีหยังเหรอ
มื้อนี้วันอังคาร
โอ้เมื่อคืนนี่ละอันอันเอฟ
ฝันเลขบ่
บ่แต่ว่านอนง่ายอยู่แต่ว่าบ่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 พออยู่แต่ว่านอนเล่นแต่เจ้าของแต่ว่าบ่บ่หนีจากเฮา
เออ
เฮาสิไปเข้าห้องน้ำก็ได้เอาไปนำ
ให้เรานั่งเฝ้า บ่อยู่นำลุง
เออบ่บ่อยู่
นี่นี่นี่ห่มนี่ย่างนำห่มนี่ย่างห่มนี่
มานี่มานี่มานี่นี่ นี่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 
ย่างนำห่มนี่
นี่เราไม่ถ้าบอกเราไม่บอกไม่
ย่างนำห่มนี่จ้า
ไปเบิ่ง ไปไปเบิ่งยายแต่เฮ็ดหยังนั่นยายแต่เฮ็ดหยังนอ
ไปเบิ่งยายแต้เฮ็ดหยังวะ ยายแต้เฮ็ดหยังน้อ
ยายแต่เฮ็ดหยังนอ
รถมาแจ๋วยืนลัดไว้เอา
ดอกไม้ค่ะอู้ดอกไม้มันจะเทียบมากได้นี่เราปลูกไว้หน้าบ้านนั้นเรามักสีม่วงๆอ่ะโอ้นาริตาได้ดอกไม้โอ้เขาเจ้าเกี่ยวเขาบ่ได้ตัวนี้
เออ เออมื้อวาน
เอ้าตอนเขาได้เกี่ยวก่อนหมู่เขาตัวมันคืออันนี้
เขาสิบห้า
เอาเข้ามาเกี่ยวเขาอันห้องพี่มีแม่นบ่
เออพพญามีล่ะเขาสิบห้าใส่ค่ะ
เขาหน้าโตบ่เลย
เออนะเอามีล่ะแม่น
เขาโตแม่นบ่ โอ้จะได้กินเขาใหม่แล้วตอนนี้
บ่ได้กินเอาไปขายเบิดข้าวเจ้า
เอ้า มันนี่ป้าใส่หูให้บ่
เอาให้แล้วก็อั่น
ใส่หู อ่ะ
บ่เอาจักแม่นสิเอาคัก
ดอกไม้ใคร
บ่มีดอกมะลิบ่แจ๋ว ดอกมะลิมาเหน็บหูมะลิบ่เป็นดอก
บัว เดี๋ยวเราเบิ่งกัน
มะลิจั่งหอม
บ่มีอะไรเอ๋มันเป็นดอก
อา
ค่ะมายางเล่นกับมุ้ยหมองยางค่ะ
แดด <laughs> ออกมายามแดดยามร้อนเว้ย
แดด โอ้ยสัวเขาสิแล้ว
อั่นสั่วสิแล้วติ
เขาว่าสิไปหาตัวนั่นน่ะ
เอ
เนี่ยไปก็คือแดดเถอะหนูฉันว่าไปก็เลยยางอันก็พากันยืนอยู่นี่
อย่างกลับไปกลับมาติ
เอาจับขี้ดินลงไปล้างมือเอา
จับได้แต่ว่าห้ามเอาใส่ปากเด้อ
จับเบิง จับเบิงเป็นแนวใดบ่ได้เคยจับขี้ดินนักเทื่ออยู่ ว่าสิพาย่างไปบ้านอันบ้านป้าอ้วนพุ่นล่ะค่ะ
บ่ฮอด
<laughs> บ่ฮ้อนมันฮ้อนแดด
เดี๋ยวเบิ่งหนทางคือ อั่น ไกลคักแท้ติ
เออ สร้างอ่ำทุบหินถ่ายเขียนได้อะ
อืม
โอ้ยเขียนเราไปนำสร้างอ่ำบ่
บ่นะ ช่างแอมก็มาแต่ไร่ว่างหั้น
เอ้า
เขาเจ้าพากันจกยางอยู่พู้นเบิดเดะ
ไอ้อันสักว่าไปเบิ่งอันรถอันรถเกี่ยวข้าวสำอำวะ
ทันได้เอาไป รถเกี่ยวทันได้เอาไป
โอ้ หนู
รถเกี่ยวก็ใช้รถอีหล้า
มันเป็นรถตลาด
สิซื้อหยังทันได้กินข้าวบ่
บ่
เต็ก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  ว้ายผู้สาวไหม
โอ้ ไปเลือกกับข้าว ไปเลือกกับข้าว ตลาดบ้านหินเหล็กไฟมาแล
รอบ้าน้บ่ล่ะ
ว <chuckles>
นาริตะ <laughs> รอบ้านบ่
อ่า
เบิ่งรถตลาดก่อน
อันนี้เป็นรถกับข้าว
รถเขาอยู่บ้าน
ขาย ขายข้าวอยู่บ้านหินเหล็กไฟทุกมื้อนะจ้านี่
เพียงแค่แน่จ้า
เอาหยังเกาะ
<laughs> มีเพียงแค่แน่จ้า
ครับผมครับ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 
โอ้
<laughs> อันพ่อค้ากับกับบ้านเจ้าของนี่แหละค่ะไปเฮ็ดไฟ มันเกี่ยวคือบ่หนึ่งมาขายนี่ หนึ่งอยู่บ่นี่
เอ้าเขาสั่งมันบูดเจ้ามัน
ทันได้นึ่ง
ว่าสิเอาให้นา
บูดไว้
ไปนึ่งเอง
ริตากิน
พอได้บีให้หลาน
อืม
ใส่ข้าวเหนียวปิ้งมีบ่
กิน
กันกันเดี๋ยวปิ้งนี่เดี๋ยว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 
เอาให้นะ กินได้ด้วยเนาะ
ได้
แม่นได้ดอกมันไก่มันเจียว
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวต้ม ขนมได้
อิหยังนี่
อืม อันนี้ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง
เอาข้าวเหนียวปิ้ง ผลลุงจะมาแล้วผลเบิ่งได้ผล พันคุณลุง
เอา
<chuckles>
เลย
จังอันเจียว
ลุงมา
อ่าคุณลุงมาแล้ว
ลุงมาแต่ไสบุ มาแต่หาช่างแอม
คุณลุง
โอ้โห
มาหาลุงแกะพาซื้อแล้วกินกัน
<laughs>
โอ้ยกางเกงขาดกับมาเบิ่งเนาะ โตอยู่
<chuckles>
โอ้ยโซ่ขาวขาวเว้ย
โอ้ยคือใครล่ะ
ทางเกีย
กางเกงขาดกับมาเบิ่งเนาะหนูเอาแนมน้องหนูไปละเอฟละ
เออ เดี๋ยวนำลุงแล้ว
ไล่สดบ่ไล่สดบ่
บ่
ถ่ายคลิปจ้า
ถ่ายคลิป
ไล่คลิป
เอาไปกินเนาะ
พ่อค้ากับคนมันหินเหล็กไฟนี่ล่ะ
เอฟจะกินหยังเอฟ
ฮ้วย
กินบ่
กินแล้วเดะ
เอาแบงเนาะบักกะเทศให้นะ
ตำบักหุ่งบ่
ตำบักเตียง
หนูคือหน้าบูดแท้ หนูอยากได้หยังซี้เอาเร็ว
ได้หยังล่ะได้หยังน้ำ
อั่นแจ๋วอั่นบี
เพิ่นย้านเอฟบ่ด่า
ยันมึงเอาเด้อ
บีดอกไม้
เพิ่นย้านอันรถหาเสียง
โอ้ย้านรถอั่น หาเสียง เสียงดัง
บ่มักเสียงดังบ่
เออ ย้าน พู้นพู้น ฟ้อนใส่เดะล่ะ <chuckles>
เอาผัวเพิ่น โอ้พอดีเพิ่นจบพอดีบ่ลูก เอาขอยก็บ่มีแนวกิน เอาปีกไก่
สวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลสร้างมิ่งที่รักและเคารพทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบพฤศจิกายน
รถคันใหญ่
ค่ะมาตลาดเอามาตลาดว่าซั่น
มาตลาดมาซื้อของ
บ่มีหยัง
มาซื้อของรถตลาด
ได้ปิ้งไก่
นาริตะได้หยัง
นาริตาได้ปิ้งไก่จ้า
อั่นบีบีบีดอกไม้ไว้นั่นอย่าเอาใส่ปากเด้อ
กับข้าวเหนียวปิ้งจ้า จ้า
ใจ เห็นพระญี่ปุ่นสี่ดาวเลยดิ นี่บ่
มากล้อง
เห็นพระญี่ปุ่นสี่ดาวเลยดิ
เออ
โอ
มากล้อง
้
ซองน้ำ
ละใจ
อันหนูเลี้ยวปากฟังก่อน
เสียงดังได้ยิน
ว่าซ่อนตาดิ ซ่อนตาดิ
โอ้
อันอันซ่อนตาคนหน่อยเด้ติ
ซ่อนตา คุณได้ยังอยู่บน
หนู
หนีเด้อบาทใช่ไหม
ตุ๊ตะตุ๊ตะตุ๊ตะ
โอ้ลงไปหน่อยเด้อบาท
โอ้ฮ้อนเอาคักละ
ดีเอฟ
ยายแต้
ก็เข้าห้องน้ำบ่
เอาแล้วยางไปหันได้หรอวังหัน
มีเตี้ยบ่
เออ
เอาเอาเอาเนี่ย
แต่ละน้องโอ้ยเห็นปะนี่
สวัสดีค่ะคุณยายหน่อยลูกนี่ตาสวัสดีค่ะคุณยายนี่
อุ้ย อุ้ย
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
จ้า อุ้ยเกิดแก้ว
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังเห็นหมูสิมาเนี่ยหมู
ปากหมูจ้า ปากหมูจ้า
นี่เป็นสาวเลยเว้ยนั่น ยังนั่น
เดี๋ยว
ตลาดตลาด
อุ้ยหมาหมาหมา หมา
มาบ่ลูก เดี๋ยวนอนรับหลอดในปฏิบัติเล็บให้
บ่ไล่เฮ็ดเอาสิ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วพ่อได้เห็นซื่อๆไหม นี่แต่เล็บเสียค่ะเรื่องบ่ได้ตัดมันเลยมือยาวว่าซั่น
อ่าเล็บยาวแล้ว
ยุยยุยยุ
โอ้
ได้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 
ลมเย็นดีดี
ย ยิ้มสวยค่ะลูกใครสวยยกมือขึ้น อ่ะใครสวยยกมือขึ้น
จับพวกเขาละ
ใครสวยยกมือขึ้นนั่นมาอีกแล้วรถกระได
เจ้า
ฮะ
เงี้ยแพ้ว
ใคร
แพ้แพ้
โอ้โห จาก บนเมียนเพราะว่าเขาเห็นบอกแล้วบ่ล่ะ
อ่ะ
เปลี่ยนกันอุ้ม
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
สิไปไสหนู
กับผู้ใหญ่อยู่มันบ่มัน
ไว้ไว้ไว้มาทางทางพี่
มันพอดีนะ
โอ้ยอย่าอุ่นอัน
หนูสิไปไสสิไปพูนพูนพูนว่าซั่น
ออกมาน่ะพูดหน่อยๆนึงข่อยบ่กล้าอันฮอดอัน
เอาซ้ำนี่ล่ะยายไปมันอ้วน
เออ
เบิ่ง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 
หน่อยมันใหญ่เองดอก
ลงยางเด็ดนี่อึ๊บ
มาหาป้าค่ะมาหาป้ามาหาป้าค่ะ
ว้าวอยากให้อุ้ม
เกี่ยวให้ข่อยอยู่ข่อยก็
พูนสิไปพูนว่าซั่น
สิไปใส่ลุงว่าไปมันแดด
พ่อบิ๊กมาแล้วพ่อบิ๊กมาแล้ว
ป้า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  ป้าป้า
พ่อบิ๊กนะ
ไปไป
ป้าป้าจะพาไปเที่ยวใส่กับป้าป้าน่ะ
ไปอยู่ไส สิพากันไปเที่ยวไสบุมื้อนี้
ป้าป้าจะไปที่โอ๊ยมาหอดหรอบ่หอดแล้วล่ะ
เอาไปเลยเลยเดี๋ยวข่อยมาหับ ไปหาพี่เอิญได้ไปกินมา
ป้าป้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียลงยางบัดเดี๋ยวรถไปก่อน
โอ้ได้ยังพ่อใหญ่ คือได้ซีนคือแท้
ไป อ่ะลงยางลงยางลงยาง
ข่อยก็บ่ได้รับ
เอาบ่ยางบ่ลงหนูสิไปไส ไปไส นี่นี่ย่างนี่บ่
อืม
ย่างนี่
นางอูลูกนางอูนางอู
เอา
อันเป็นน้ำห้องอยู่ข้างใน
เอา บ่เอา
นอนเริ่ม
บ่ลง
ไตกับว่าไต
สิให้พาไปใส่บุ
ไปใส่ลูก
บวม
มัน
โอ้มันจะกินอันนั้นเอฟแม่นบ่
กระทันหัน
ใส่
ข้าวเหนียวปิ้ง
โรคอันนี้
เดี๋ยวจะกินดูของท่านจะกิน มีบ่
เอาไปขายได้เก็บพันมาสั่น
เอาให้ป้าแจ๋วป้อน
บาดนี้ ตากอยู่หั้นย่าเอามาไว้ให้เฮ็ดแนว
เอาเดี๋ยวมา
อั่นสอบหนึ่ง
วางลงก่อน
อั่นเขาจ้างไปเฮ็ด
ลงก่อนไปกินน้ำป้าแจ๋วบาน
หนูเอาเข้าป้าค่ะ
ตากมันหยังนั่นก็ว่าไปให้สี
หนูจะกินข้าวเหนียวปิ้งอะ
เอาไปกินนะ
บ่ แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นดกขี้ยางขายให้ อันให้บ่นอันสองคืนแล้วบ่ได้ไป
กินได้อยู่เด้เนาะ
เพื่อหน้าห้อง
ได้
ข้าวเหนียวปิ้งซื่อๆ
เออ
จะกินข้าวเหนียวปิ้งใส่หยังนี่ลูก
เฮ้ย กลืนน้ำลายทาละบุญ
โอ้ยอีหนูอยากมันมันเขียวนั่นตัวนี้
คุมกินก็หนีบ่เป็น โอ้ย ข้อยบ่ได้หลับได้นอนข้อยละเมื่อย
รำคาญแต่อยู่โคกข่อยยินเสียงเจ็บกระเบีย มันบ่อยู่บ่นอนมันคือบ่เป็นแนวอื่น
อร่อยไหมคะคุณเมื่อมันแสบตัวเมื่อแปะแปะ
โอ้ ตบมือแปะแปะ แปะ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 
ปรบมือค่ะ ซิมกันแซ่บอยู่ตัวล่ะ
ตบมือแปะแปะเถิด
กินมันเขียวนะลูกเนาะกินมันเขียวเนาะ แต่ว่าเขาก็แซ่บอยู่
โอ้ยหุ่นกินยดยดอยู่
กินเป็นเป็นได้ไหมยาย
บ่ แล้วยดยดเขา น่ะ
เอาลูกอันนี้น้ำป่าเนี่ย เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ควายกินข้าวเหยียบ
บ่
ห้าทุ่มควายกินข้าว
เออเอาอันตุ้มติ้มเดี๋ยวตื่นกินแล้วมันขึ้นประจำตัว
อัน ตอนกลางเว้นเพิ่นกินหน่อยๆนะแม่ยายมันเด็กมาหิวตัวอันย่างไปใส่กองข้าวโต๊ะเปะๆก็เลยเอาไปเอาข้าวมาให้กินข้าวต้มมาให้กินกินเบิดบักหลาย
อืม หิวแล้ว
อืม
เออ
กินนมมันก็บ่วนคือกินข้าวเด้
บ่ได้แต่ก็เพิ่นเพิ่นกินข้าวหน่อยๆอะนะ
เออกินข้าวหน่อย ไอ้อยู่กินนี่
เอาย่างย่างย่าง
โอ้ยย่างปิ๊บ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  ขาอ่อนแข็งใส่เวียดเนาะ
กำลัง
บ่จ้ามาเองมาเองมิแต่เอิญหมูเอิญเอิญมิแต่เอิญหาหมูให้จับบ่มีผู้จับ
บ่ พวกเอาหมู
ย่างเลยจ้าย่างเลยล่มก็บ่เป็นหยังดอก
พวกเอาหมูไปจับไปจูงสิ
มันขึ้นเพิ่นขึ้นโน่น
เบิ่งป่าสิเอาขึ้นให้เพิ่น
หงายหลังเด้อ มามามาขึ้นจังพี่
นี่มาเรียบเรียบพี่
ไปยัง
ต้น
ไปยัง
ต้นโอ้
มันโอ้สิจับ
ย จับ
เอาไปแพ่ออกในป่าประแพ่เจ้าอยู่
จิ๊กแน่ยิ้มแล้วยิ้มยิ้มยิ้มน่ะ
เอาลูกอะ
เดี๋ยวไปทั้งคุณก่อน
จับ เหนียวเห็นยุดยุดอยู่ หยุดหยุดอยู่
จ้าบ่ลูกสวัสดีคุณตา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณตา
อิหยังวะ ฮะ
สวัสดีคุณตาค่ะ
ผมปกตาล่ะ
อิหยังวะอิหยังวะ
เดี๋ยวให้แม่ตัดให้เอาลูกอะ
โอ้ ยังนอนเนาะ
ตาแห้งลืมถือน้ำมานำ
ฮะ
เออบ่ย่านลูกบ่ย่าน
ย่าน
ไม่ย่านดอกไม่ย่านดอก
จิบแก้มมันตอน
ถ้าใส่หมวกแล้วย่านรถ
บ่โอ้จน
เออเออบ่ย่านลูกบ่ย่านบ่ย่านบ่ย่านอย่าให้หยัง
จนอุ้ยเบี้ย สิเบี้ยเด้
ย่านดอกไม่ย่านดอกย่านนะเว้ยเห็นอยู่เสมอไหม
โอ้ยเล็บยาวดิ
หัวใส่คู่มืออยู่
เล็บยาวใหญ่ว่าสิตัดให้หาแตะเล็บบ่เห็นจักหน่อยรับอีกสิตัดให้อีก
เต้า
ย่านอยู่ได้แต่ว่าหันซองนำ
เบาดอกเบาดอก เบาดอกคนขี้แย่เบาคนขี้แย่เบาแท้
แซ่บบ่ลูก
เนี่ยหันไปเบิ่งอีก
อืม
คันมาหาเล่นนำหมู่จั่งซี้เพิ่นกินข้าวเพิ่นก็สิกินดีกว่าเก่ามีหมู่เว้ามีหมู่เล่น
เออ เอามาปากก็สิตายปลาห่อนดิ
จุงว่าหยังน้ำทางน้ำน้ำเขาน้ำแล้ว
อยากมาเองเนี่ยเนี่ย
บ่
อัน
สี่บ่
ซี่อันไวไวอยากออกอันประตูคอเติงเติง
นั่น
นี่
มันยิ
ยิ้มหวานแล้วพุ่น
้มอ่ะลูกอ่ะยืนแล้วบ่อืม
อะ
อืม
สนใจยังวะ
โอ้ยย่านละกอดรถตัวเนาะดูกอดกอดยังไง
มือมือสองก็มาขึ้นติ่งขี้แห้งกับอะไรข่อย
ย
ไห้น้ำ
ิ
เอ้
มเออมีรักยิ้ม
ยยิ้มหวาน
ยิ้มว่าเก็บบ่มให้น้ำติ
ไห้น้ำมาขึ้นนี่ก็มาซ้อมลูกอ่ะเอาในอื่นบ่อ้าวผาดไว้ตอนว่าเอาลงทันยังเอา
กินอยู่โอ้ยโอ้ยเป็ดเป็ดเป็ดสายตาตามาสายตา ตาไปใส่
ตาไปแล้ว
โอ้ยเอ็นตัวเบิ่งเขาไหลสดลงมาขึ้นเลยเต้นว่าสั่นเนี่ย
เอ้ย
อันยามแลงบ่
เต้นเนี่ยบรรยากาศเบิ่งเออเต้นว่าสั่นเนี่ย
บ่ได้เบิ่ง
ว่า
เด้งว่าซั่นนี่ติ
เออ
ไปส่องหา
สายตา
ผัดเพิ่นเพิ่นมาผัดย้าน
อืม
ตาหนีแล้ว ตาไปแล้ว
ตาไปแล้ว
ตกด้วยลูก
พี่พี่มาทางพี่มา
ไปหาปลาอ้วนไปหาปลาอ้วนไปหาปลาอ้วน
มาทางพี่เด้อมาพี่เด้อ มาเด้อมาเด้
มันได้แม่ยาย
อ
ไปใส่ป้า
เด้อ
เกี่ยวเขาได้ป้าไม่จะเกี่ยวไปใช่ปะพี่ตะพูดได้เกี่ยวเขาตัวนี้
เอา อืม
เป็นกาบ้านหกปีเด้
จักหน่อยป้าแจ๋วก็บ่มีหมู่หมู่สิไปไร่ไปนาเบิด
เออ
หนึ่งหน่อยมันไปเมียนเที่ยงฉีดยาอยู่บ่
ปลาอ้วนกับสิเกี่ยวอยู่ว่าเขา
ห่วย
อืมแม่น
สารมีไปเกี่ยวแล้วทุ่งหนึ่ง
โอ้ยไปฉีด
ยังสามทุ่ง
แต่มันความดังเอาจังน้อยมันก็สิจาง
เอาเกี่ยว รถเกี่ยวนั่นวะ
รถเกี่ยวจังว่าบ่ไปนำนี่ล่ะ
คือเขาบอกคนละอย่างไปตัดหญ้าเอาไปให้ยาน้ำขังคันแด่คุณพวกส
มามาเอาน้ำปลาหน่อยเร็ว หนู
ย้านหมาบ่
โนท่วมเทียบอยู่จังน้ำพอมันว่าโอ้รถไปเกี่ยวนี่มันก็หก
ไปไปไปมัมมัมกับป้ามาเจียว
ไปเอาเชียงไปไว้คุณสองมือ
ค่ะเดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวอันอันเอาน้องพาน้องเมื่อก่อนบาดนี้
สิไปกินน้ำบ่ได้เอาน้ำมานำ
จะไปกินน้ำบานยันเดี๋ยวสีเขียนเขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตานะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
จ้
ยทุจ้า
สวัสดีค่ะแล้ว
า เงิน